ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาพบกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ผมก็มากับของที่อยู่ตรงหน้านะครับ นั่นคือคอมพิวเตอร์ชุดใหม่ของผมนั่นเองนะครับ เนื่องจากเอ่อคอมเก่าของผมมันเป็น MacBook นะครับ MacBook Pro นะครับ สิบสาม นิ้วนะครับ ซึ่งเอ่อจอมันเล็กนะครับ แล้วก็ผมต่อออกจอใหญ่เนี่ยมาสักพักหนึ่งนะครับ แล้ว แล้วก็ <coughs> มันค่อนข้างจะมีปัญหาหลายๆด้านนะครับ ในเรื่องของความสะดวกนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ ไม่ได้ไป ไม่ได้เอาเอาเอาไปไหนแล้วนะครับ ตอนนี้คอมอยู่บ้านตลอดนะครับ ก็เลยนะครับ ได้เวลาเปลี่ยนคอมเป็นคอมเป็น พี ซี ดีกว่านะครับ ก็นะครับ เริ่มด้วย ไอ ห้า นะครับ หกห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็การ์ดจอเป็น ZOTAC นะครับ M Edition นะครับ GTX หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะครับ เอ่อ หกกิกะไบต์นะ DDR ห้า นะครับ ก็ ก็เป็นตัวที่ คืออันนี้ผมงบ งบ งบประมาณนี้ค่อนข้างจะจำกัดนะครับ ก็เลยเอาตัวที่มันตกรุ่นไปแล้วเนี่ย ผมว่ามันก็ยังใช้ดีอยู่นะครับ แล้วก็ mainboard เป็นของ ASUS นะครับ เอ่อ เอช หนึ่งเจ็ดศูนย์ Gaming Pro Gaming ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ในดูชื่อใหม่ อันนี้ก็แถม Exclusive Invite นะครับ เป็นพวกเกม เอ่อ World of Warship นะครับ แล้วก็ Premium อะไรกันสักอย่าง เนี่ย เอช หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับ Pro Gaming นะ รองรับ เอ่อ ซี พี ยู หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง นะครับ ก็คือ ไอ หก ตัวนั้นแหละ ไอ ไอ ห้า ตัวนั้นแหละนะครับ โอเค ต่อมานะครับ แรม นะครับ แรมเป็น แปด กิก นะครับ เป็น สี่ กิก สองตัวนะครับ ของ Ripjaws นะครับ อนาคตอาจจะเปลี่ยนเป็น สิบหก นะครับ ตอนนี้ตังค์มีแค่นี้ แล้วก็ฮาร์ดดิสก์เป็นของ Seagate หนึ่ง เทราไบต์นะครับ เอ่อ power supply ของ Raidmax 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 อะไรก็ว่าไปนะ หกร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้รู้สึกจะเกือบเกือบ สองพัน บาทนะครับ ตัวนี้ อันนี้ร้านเขาแนะนำให้นะครับ แล้วก็การ์ดจอ เอ่อ ทีวีนะครับ ของข้างหลังรกหน่อยนะ พอดีขายของด้วยนะครับ เอ่อ จอเป็นของ aoc นะครับ ยี่สิบสาม นิ้วนะครับ จอบางมากนะครับ หมายถึงว่า เห็นไหมครับ เนี่ยดูในรูปเนี่ยนะครับ จอบางมากนะครับ แล้วก็สวยนะครับ หมายถึงว่ามัน มันค่อนข้างจะกระทัดรัดดีอ่ะ มันไม่เทอะทะนะครับ เหมือนจอสมัยก่อนนะครับ แล้วก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ ให้นะครับ แล้วก็เคสนะครับของ Aero Cool นะครับ รุ่น AERO-800 นะครับ ตัวนี้เอ่อประมาณ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะ หรือบางที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ อันนี้ผมซื้อที่ Advice ทั้งหมดเลยนะครับ ให้เขาจัดชุดให้นะครับ ก็มาลองประกอบกันดูนะครับ ผมไม่ได้ประกอบคอมพิวเตอร์เนี่ยตั้งแต่ ยุคสมัยนู้นนะ Windows เก้าสิบแปด ประมาณนั้นนะนะครับ นั่นคือเคยประกอบคอมสมัยนั้นนะครับ แล้วก็ไม่ได้ประกอบอีกเลยนะ ก็ไปฝักใฝ่กับโน้ตบุ๊กมา ตลอดนะครับ เพราะว่าทำงานนะครับ ก็ต้องแบกโน้ตบุ๊กไปมามันจะสะดวกกว่านะ ก็เคสพอแกะมาดูเออมันก็ก็สวยดีนะครับ แล้วก็ใหญ่โตดีนะ ข้างหน้ามี ยู เอส บี สอง สองอัน แล้วก็ ยู เอส บี สาม สองอันนะครับ แล้วก็ช่องเสียบหูฟังกับไมค์นะ แล้วก็เคสด้านข้างก็เป็นกระจกนะครับ สีออกขุ่นๆนิดนึงนะครับ นี่เจอเคสอย่างนี้ผมก็ก็งงอยู่พอสมควรนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ ไม่ได้ประกอบนานนะครับ ก็ มองมันอยู่สักพักนะครับ ว่าเอ๊ะอะไรอยู่ตรงไหนยังไงนะครับ <laughs> กระดิกนิ้วนี่คือเอ๊ะยังไงดีเริ่มอะไรก่อนดีนะครับ ดูว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ พอคิดได้อ๋อมันต้องถอดอีกฝั่งด้วยนะครับ เพื่อเอาสาย นะมาเข้าทางนี้นะครับ ก็เริ่มด้วยใส่ power supply ก่อนนะครับ Raidmax นะครับ หกร้อย วัตต์ ตัวนี้ประมาณพันปลายๆนะครับ บางร้าน สองพัน นะ บางร้านประมาณ สองพัน นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นะ แต่ Advice เนี่ย เอ่อ ถ้าคุณเป็นสมาชิกนะครับ คุณจะได้ราคาพิเศษ ก็เหมือนเขาลดราคาให้คุณแล้วอะนะครับ อาจจะหลักร้อยบ้าง หลักสิบบ้าง แล้วแต่ของนะครับ <coughs> ก็เดี๋ยวนี้ก็เคสเคิร์ดอะไรมันก็ทำมาง่ายนะ ง่ายต่อการ การใส่การถอดนะครับ สมัยก่อนนี่ค่อนข้างจะลำบากนะในบางบางอย่างนะครับ เดี๋ยวนี้ค่อนข้างจะง่ายนะ เพราะเทคโนโลยีการคิดค้นอะไรมันก็เพิ่มขึ้นนะครับ สายนี่เจอผมเจอเนี่ยผมงงเลยครับ อะไรมันตรงเต็มไปหมดเลย อะไรอยู่ตรงไหนบ้างก็ไม่รู้นะครับ โอเค พอนั่นเสร็จก็ลองใส่ฮาร์ดดิสก์นะครับ ของ Seagate นะ หนึ่งเทราไบต์ อันนี้ก็ง่ายครับ ตัวใส่เขาจะเป็นเหมือนเป็นถาดมาให้เราก็แค่ใส่ไปในถาดนะครับ แล้วก็สไลด์เข้าไปไม่ต้องล็อกเลย นะ ไม่ต้องไขนงไขน็อตเลยนะครับ แล้วก็เสียบสาย สายนี่ผมก็ไม่ได้เจอ ไม่เคยเจอสายแบบนี้นะครับ นี่ย้ายมาช่องล่างดีกว่านะ เพื่ออนาคตนะครับ แล้วก็ผมมี SSD อยู่แล้วนะครับ สองร้อยสี่สิบ กิกนะครับ ก็เอามาใส่นะครับ <coughs> เพื่อเอาไว้แบบลง Windows ลงเกมอะไรพวกนี้นะครับ มันจะได้เร็วๆนะ ใครที่อัพคอมใหม่นะครับ แนะนำเลยนะครับ SSD นี่ทำให้คอมของคุณเปลี่ยนเป็นคอมที่เร็วขึ้นแบบทันตาเห็นนะครับ โอเค เห็นไหมครับ SSD จะแปะอยู่ด้านข้างเห็นไหมครับ มันไม่ได้เสียบเป็นช่องๆเหมือนฮาร์ดดิสก์เมื่อกี้นะ แต่แปะอยู่นะครับโน้ตไอ้พวกฮาร์ดดิสก์ สองจุดห้า ก็เหมือนกันก็แปะใส่แบบนี้ได้สองลูกนะครับ ใส่ฮาร์ดดิสก์ที่เป็น สองจุดห้า เนี่ย หรือ SSD เนี่ยได้สองลูกนะครับ แล้วก็เมนบอร์ดนะครับ เมนบอร์ดนี่ก็หืมตะการตาเหลือเกินนะ ผมก็ไม่เคย ไม่เคยเจอแบบนี้เหมือนกันนะครับ อะไรเป็นอะไรที่ใหม่หมดสำหรับผมนะ คอมรุ่นใหม่เนี่ย เพราะว่าไม่ได้เจอมันเลยนะครับ ซี พี ยู นี่ผมก็คิดแล้วคิดอีกว่าใส่เองจะได้ไหมว่าอะไรเนี่ยนะครับ เพราะเรากลัวไง เพราะคนเขาก็เตือนกันเยอะว่า ซี พี ยู ได้ใส่ไม่ดีนี่ หาขาหักขางอนี่เป็นเรื่องเลยนะครับ ก็ต้องเล็งกันอยู่สักพักหนึ่งนะครับ ฟืบเนี่ยบรรจงใส่เข้าไปนะครับ ค่อยๆนะครับ ปิดฝาอย่างนุ่มนวลนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ต่อมาก็ซิงค์ที่เข้ามากับ ซี พี ยู นะครับ มันจะมีตัวซิลิโคนเขาเรียกอะไรซิลิโคนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ที่มันช่วยนำพาความร้อนเนี่ยนะครับ ไปไปสู่ไอ้ตรง heat sink พัดลมเนี่ยนะครับ มันมีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปบีบซิลิโคนอะไรเพิ่มนะครับ อ่า ก็จัดสายดีๆหน่อยเพิ่ม มันจะไม่เกะกะติดพัดลมนะครับ ก็อนาคตอาจจะเปลี่ยนเป็นชุดพัดลมที่ดีกว่านี้นะครับ หรือชุดน้ำถ้าถ้ามีตังค์นะ เหตุผลที่ผมใส่ ซี พี ยู ก่อนที่จะเมนบอร์ดลงไป เพราะว่ามันน่าจะสะดวกกว่า เพราะว่าเราอยู่ตรงนี้เราพลิกดูได้ว่าเอ้ยอันไหนใส่ยังไงพลิกหน้าพลิกหลังได้นะครับ แต่ถ้าเราใส่คีย์เอ่อเมนบอร์ดลงมาแล้วเนี่ยมันจะลำบากนะในการใส่ ซี พี ยู นะสำหรับคนที่ไม่ค่อยเก่งอย่างผมเนี่ย ต่อมาก็ไขนะครับ ล็อก ซี พี เอ้ยล็อกเมนบอร์ดนะครับให้อยู่กับที่นะครับ ถ้าเป็น เอ ที เอ็กซ์ นี่มันจะมีประมาณ เก้าจุดสิบ จุดนะครับ ก็ใส่ไว้ครบนะ เพราะว่าเมนบอร์ดค่อนข้างจะมีมีจุดยึดพอสมควรนะ เพราะฉะนั้นยึดให้ครบนะครับ แล้วก็แรมนะ แรมก็หน้าตาดีนะ เออแต่ก่อนมันเป็นแค่เป็นแผงวงจรธรรมดาใช่ไหมครับ เดี๋ยวนี้เออมีกรอบมีเกาะ มีเป็นอะไรก็ไม่รู้อะนะ ดูดีนะ แต่ก่อนเหมือนเป็นแผ่นวงจรธรรมดานี่มันแพงจังนะ โอเค การ์ดจอ นี่คือพระเอกของเรานะครับ GTX หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะครับ หกกิกนะครับ ดี ดี อาร์ ห้า แต่แรมเมื่อกี้เป็น ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ เพราะไม่มีตังค์ นี่สวยใช่สวยนะ ต้องใช้ข้างหลังสองช่องนะครับในการใส่ สวยดีนะครับ สวยดี แต่ไม่มีไฟไม่มีอะไรนะครับ เปิดแล้วก็ไม่มีไฟอะไร แต่ที่ mainboard มีไฟนะครับ มีอยู่บ้างนิดหน่อย เรียบร้อยครับ ครบละ นี่ นะดูดูก็ง่าย ส่วนในพวกสายเชื่อมต่อต่างๆนะ พวกสายจาก เอ่อ ยู เอส บี ข้างหน้านะครับ ก็มาต่อกับ mainboard หาที่ลงมันนะครับ แล้วก็สายพัดลมพัดลมอะไรก็ลงให้ครบนะครับ ผมก็ ก็งงก็อยู่สักพักนะครับ แล้วก็มาจัดสายนะ จัดสายให้มันเข้าที่นะครับ เอาใช้ cable tie นะครับ ล็อก นะครับ ด้านหน้าก็จะได้ไม่มีสายมาแบบว่า ขี้เหร่นะ จัดสายให้เรียบร้อยนะครับ อันไหนเกินไหนขาดก็ เนี่ยล็อกให้มันอยู่เห็นไหมครับ มันจะได้ไม่ไม่ดูน่าเกลียดนะครับ ต่อมาก็เป็นจอนะครับ ห้องรกหน่อยนะครับ ยังไม่ได้เก็บห้องนะ พอดีว่าเนี่ย เอาคอมเราลงไง ก็เลยเคลียร์พื้นที่นะครับ จอก็จอสวยมากนะครับ ผมว่าราคามันก็ไม่แพงนะ สี่พัน สี่พันห้ามั้ง เออ สี่พันห้า นะครับ แถม เอ่อ สายที่เขาแถมมาก็โอเคนะ ตัวจอก็มี driver ให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ มันก็จอที่มี driver ก็จะทำให้เราสามารถ calibrate จอได้ตรงกับความเป็นจริงของจอที่มันควรจะเป็นนะนะ เต็มประสิทธิภาพของมัน <coughs> ก็บูตติดครับ โอ้โห มหัศจรรย์ พอดี SSD ผมลงโปรแกรมไปแล้วนะครับ ผมลง Windows ไปแล้วก็เลยเข้าได้เลยนะครับ เนี่ยพอปรับเป็นจอ หนึ่งพันเก้าสิบ ปุ๊บ ไอ้ ไอ้ wallpaper เดิมนี่เหลือเล็กนิดเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าถ้าผมเอามาเล่นเกมแล้วจะลื่นขนาดไหนนะครับ กับ Battlefield หนึ่ง นะครับ
We have lost objective Butter. We have taken objective Edward. We have lost objective Charlie.
โอเคนะครับ ก็สุดท้ายนะครับก็จบไปนะครับสำหรับการรีวิวประกอบคอมใหม่ของผมนะครับ ก็หวังว่าจะถูกใจนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลงสเปคของคอมนะครับ ให้ที่ description ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อ่อย